สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกรค่ะ ซึ่งชาวมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมังกรนะคะ การงานค่ะ หยิบมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณคงจะต้องแบบ เร่งทำผลงานนะหรือคุณจะต้องมีโครงการอะไรที่มานำเสนอ แล้วมันก็มีเงื่อนไข แล้วมันก็มีเรื่องของความกระชั้นชิดที่จะต้องเร่งหาข้อสรุปให้ทันเวลาก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็สิ่งที่คุณทำคุณจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องของการค้าขายนะคะ จะต้องประชาสัมพันธ์เพื่อหายอดหรือผลตอบแทนให้มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ หรืออาจจะถูกกดดันจากผู้ใหญ่นะคะ ให้ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมา ก็ลองค่อยๆคิดค่อยๆทำไปค่ะ ทีมงานหรือลูกน้องนะคะ จะมีคนที่มีฝีมือดีเข้ามาช่วย แต่มันก็เหมือนกับได้อย่างเสียอย่าง เดือนมีนาคมเนี่ย คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ในลักษณะว่าลูกน้องที่เคยร่วมงานคุณที่สนิทชิดเชื้อเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายแผนก หรือเขาไปได้งานที่ใหม่ แต่ตัวของคุณเองก็อาจจะ ได้ทีมงานใหม่ๆเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงของการปรับตัวการเซตทีมงานใหม่นะคะ หากบางคนได้รับตำแหน่งหรือได้งานใหม่ๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเบื่อหรือไปท้อนะ ก็คงจะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับงานที่คุณทำโอกาสมันจะข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับคุณอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่สมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะไพ่ใบต่อมาจะเป็นเรื่องของการเงินกันนะคะ หยิบมาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยนี่ถ้าหากค้าขายอาจจะมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เรื่องของการถูกชักชวนให้ลงทุนสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงเกินไป ควรรอบคอบหรือว่า คุณจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินคุณก็จะมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่ที่คุณรอคอย อาจจะเป็นเงินค่าคอมมิชชั่น ค่าตัวแทนนายหน้าที่คุณติดตามอยู่นะคะ การเงินในเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นนะ ทั้งรายได้ประจำแล้วก็รายได้เสริม แต่หากคุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะคุณจะมีญาติมิตรให้ความช่วยเหลือนะคะ ความรักของคนโสดค่ะ หยิบมาเป็นไพ่10ดาบ ช่วงนี้หากมีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบก็ต้องดูดีๆนะคะ จะเจอคนที่มีปัญหาไหมคุณแก้ไขหรือระวังจะ มีเรื่องขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อช่วยไปเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาได้ภายหลัง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสักนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่นะไพ่3ไม้เท้าค่ะ ความคิดแล้วก็คำพูดของคุณในเดือนนี้ออกจะใจร้อนก็ต้อง ระวังการพูดจากับคนรักทำให้เกิดการน้อยใจอารมณ์จะรู้สึกเบื่อหรือว่า คนรักทำอะไรก็ดูไม่ค่อยถูกใจ จริงๆแล้วก็คงจะเป็นเรื่องภายในจิตใจของคุณที่เหนื่อยแล้วก็เครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าค่ะสำหรับไพ่ใบต่อมาจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะใบเจ็ดไม้เท้าก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานทำให้คุณรู้สึกเครียด ปวดหัว เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องหมั่นหาเวลาพักผ่อน แล้วก็ระวังเรื่องการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ คุณอาจจะได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะข้อเสนอแนะหยิบมาไพ่3เหรียญ ถ้าในแง่ดีเนี่ย เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะเป็นเดือนที่มหัศจรรย์ หมายความว่าสิ่งที่คุณเครียดเรื่องของการเงินหรือเรื่องของคิดจะลงทุนอะไร หรือการสมัครงานการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณจะมีมิตรสหายเข้ามาแบบ มาช่วยเหลือมาแนะนำอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทำงานเป็นกลุ่มก็คงจะต้องแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นหรือเปิดใจ รับฟังการทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่ายเงี้ยจะทำให้การงานนั้นคืบหน้ามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ข้อควรระวังนะคะ คุณกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอาจจะ คิดลงทุนด้วยกันเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนที่อยากจะขยับขยายหรือแบบจะเพิ่มเงินลงทุนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องดูเรื่องของรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลหรือบางทีคุณจะมีความโชคดีค่ะว่าอาจจะมีคนช่วยเหลือเรื่องการลงทุนเพิ่มเติม ในช่วงแรกเนี่ยรายรับที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ ขอให้อดทนนะคะ แต่ บอกได้เลยค่ะว่า คุณมีโอกาสเติบโต งานที่คุณทำกับญาติมิตรสหายมีโอกาสเติบโตไปข้างหน้าแน่นอนค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube โชคชะตา Moonmaker กับอาจารย์ก้อยมาลินีด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ